คือคือว่าบุตรของพวกคุณมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราจะขอพักการเรียนเป็นเวลาสามอาทิตย์นะครับ อะไรนะคะ
อะไรนะครับ
ทั้งที่ฝ่ายนั้นใช้กำลังกับลูกฉันก่อนนะคะ
แต่ฝ่ายนั้นปากสุดกับลูกผมแต่ก่อนแท้ๆ
ใช้แต่กำลังไม่ใช้สมองเหมือนพ่อมาเลยจริงๆ
สอนลูกภาษาอะไรอ่ะ
เมื่อกี้แกว่าไงนะชีฟลาวเวอร์
ไม่มีสมองเหมือนแกไง
ก็ว่าแล้วที่ลูกแกปากสุดยอดเพราะมาจากแกนี่เอง
มันม่วงองคชาตอะไรอะคะ รอรอฉันด้วยแซมเดี๋ยว
แอเซียลวิ่งเลยแอเซียลใส่เกียร์เลยฉันไล่ออกก็ดีแล้ว
อย่าทิ้งฉันเลยแซ ม
ไอ้บะหมี่
ไอ้หน้าแมว เออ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  The boss is going to kill me. Yes, I did it. ฮะ
ฮะ
งา That's what easy. How? This magic. M A G I C magic. You know? In Bye. ขอบคุณเอ่อรูปภาพจากคุณพันชี่ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อ เขาเอารูปภาพจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมจำไม่ได้แล้วอะ อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะถึงแม้จะลงคลิปช้าไปหน่อยแต่ช่องเขานี่คุณภาพแน่นอนแต่ว่าเขาไม่ได้ลงคลิปพากย์แล้วนะเขาจะลงคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมแทนเพราะว่า ก็แหละไปดูเหตุผลเอาคลิปล่าสุดอะเขาพูดไว้ละ ไปดูช่องพันชี่เลยนะครับสนุกมากเลยช่องนี้ผมดูตั้งแต่ตอนผมอนุบาลเลยอะ เป็นช่องที่คุณภาพมากๆเลยแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจผมด้วยก็ อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ดีมากเลย very good really It's so magic คือคลิปนี้คือบางภาคบางช็อตอาจจะไม่ได้พากย์ตามที่เป๊ะๆตาม comic เป๊ะๆนะครับเพราะว่าคำหยาบมันเยอะเนาะแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบคำหยาบด้วย ผมก็เลยต้องเซ็นเซอร์หน่อยคำว่า she flower เนี่ยทุกคนก็อ่าสมมติคำว่า she เนี่ยแปลว่าเป็นสระอีเออสระอีแล้วก็ flower แปลว่าดอกไม้อะเออทุกคนก็น่าจะรู้นะแปลว่าอะไรอะผมก็ไม่ค่อยอยากพูดหรอกจริงๆอะ ส่วนปากสูด็อกเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าแปลว่าคืออะไรก็คือสูด็อกก็น่าจะรู้นะว่าคือสิ่งมีชีวิตสี่ขาที่เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในแถวบ้านแล้วก็คอยไล่หาพวกเราอ่ะ ส่วนปากก็จะรู้นะตามตรงเลยปากสูด็อกก็ทุกคนน่าจะรู้นะครับเพราะว่าโดนด่าบ่อยเพราะว่าไปกวนกวนบาทาคนอื่นนะ <laughs> ส่วนเอ่อองคชาตก็ ไปหาในวิกิพีเดียเอาแล้วกันนะผมไม่ขอพูดกันว่าองคชาตคืออะไร ส่วนมันม่วงก็คือมันมันเนี่ยรูปร่างมันจะคล้ายๆเผือกใช่ไหมแล้วเผือกเนี่ยก็เปลี่ยนจาก ผอพึ่งเราเป็นสอเสือก็น่าจะรู้นะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะพูดจริงๆหรอกเอาจริงๆอ่ะผมก็พากแบบตามอาจไม่ตามบทก็ขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยอาจจะพากไม่ตามบทบ้างก็ขอโทษด้วยนะ แต่แต่เพื่อคงคอนเซปต์ของช่องเราไว้คือไม่พูดคำหยาบก็อาจจะ เป็นอย่างนี้แหละช่องของผมคือคอนเซปต์คือคำหยาบไม่มีแต่ต้องเน้นมันไว้ก่อนมันแบบต้องพากแบบเต็มที่แต่ว่าไม่มีคำหยาบอะมันก็ยากนะ เอานะผมก็เอาละแค่นี้แหละบ๊ายบายไว้เจอกัน ผมขอตัวไปนอนต่อนะง่วงเฮ้ย